EP 2478 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายเลือก กฎหมาย ล้มละลาย สอบที่ 2 มิถุนายน 2545 คำถาม ข้อ 6 ธนาคารศรีบุรี จำกัดเจ้าหนี้ ยื่นคำร้องขอให้มีคำการฟื้นฟูกิจการของบริษัทเบียร์ดำจำกัดลูกหนี้ โดยเสนอให้บริษัทเดชอำไพจำกัด เป็นผู้ทำแผน แต่ลูกหนี้คัดค้านว่า บริษัทเดชอำไพจำกัด ไม่สมควรเป็นผู้ทำแผน ศาลล้มละลายกลาง พิจารณาแล้วเห็นว่าสมควร ให้ฟื้นฟูกิจการลูกหนี้ แต่ ไม่สมควรตั้งบริษัทเดชอำไพจำกัดเป็นผู้ทำแผน จึงมีคำสั่งให้ ฟื้นฟูกิจการลูกหนี้ และดำเนินการ ให้มีการ เลือก ผู้ทำแผนกับตั้งนายฝน ผู้บริหารของลูกหนี้เป็น ผู้บริหารชั่วคราว ระหว่างรอการแต่งตั้ง ผู้ทำแผน ในฝนประสงค์ ที่จะขายทรัพย์สินบางส่วนของลูกหนี้ เมื่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทราบ จึงมีคำสั่ง ให้นายฝนระงับการขายทรัพย์สิน นายฝน ยื่นคำร้องต่อศาลล้มละลายกลางว่า ตน เป็นผู้บริหารชั่วคราว ย่อมมีอำนาจหน้าที่จัดการกิจการ และทรัพย์สินของลูกหนี้ ในระหว่างที่ยัง ไม่มีผู้ทำแผน เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ไม่มีอำนาจระงับการขายทรัพย์สินดังกล่าว ขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ดังนี้ ให้วินิจฉัยว่า คำสั่งของศาลล้มละลายกลางที่ให้ฟื้นฟูกิจการลูกหนี้โดย ไม่ตั้งผู้ทำแผน แต่ตั้งให้นายฝนเป็น ผู้บริหารชั่วคราว ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และศาลล้มละลายกลาง จะสั่งคำร้องของนายฝน ว่าอย่างไร เพราะเหตุใด ถงคำตอบ ข้อ 6 ตามข้อเท็จจริงเป็นกรณีที่ศาลล้มละลายกลาง สั่งให้ฟื้นฟูกิจการ แต่ยังไม่ได้มีการตั้งผู้ทำแผน ตามพระราชบัญญัติล้มละลาย พ.ศ. 2483 มาตรา 90/20 วรรค 1 เนื่องจากศาลเห็นว่า บริษัทเดชอำไพจำกัด ที่เจ้าหนี้เสนอไม่สมควรเป็นผู้ทำแผน ซึ่งศาลมีอำนาจกระทำได้ โดยชอบตามมาตรา 90/17 วรรค 1 โดยบทบัญญัติดังกล่าวกำหนดให้ศาลมีคำสั่งให้ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรียกประชุมเจ้าหนี้ทั้งหลายโดยเร็วที่สุด เพื่อพิจารณาเลือกผู้ทำแผน ในการนี้ อำนาจหน้าที่ในการจัดการกิจการและทรัพย์สินของ ผู้บริหารของลูกหนี้ย่อมสิ้นสุดลง และ มาตรา 90/20 วรรค 1 ให้ศาลมีคำสั่ง ตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือหลายคน หรือผู้บริหารของลูกหนี้เป็นผู้บริหารชั่วคราว มีอำนาจหน้าที่จัดการกิจการและทรัพย์สินของลูกหนี้ต่อไป ภายใต้ การกำกับดูแลของ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จนกว่า จะมีการตั้งผู้ทำแผน ดังนั้น ศาลจึงมีอำนาจตั้งนายฝน เป็นผู้บริหารชั่วคราวได้ แต่ทั้งนี้ ต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ตามบทกฎหมายดังกล่าว อย่างไรก็ดี มาตรา 90/20 วรรค 2 บัญญัติไว้ด้วยว่า ในการกำกับดูแลนั้น เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะสั่งให้ ผู้บริหารชั่วคราว กระทำ หรือมิให้กระทำการใดๆตามที่เห็นสมควรก็ได้ ดังนี้ การที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีคำสั่งให้นายฝน ระงับการขายทรัพย์สินบางส่วน ของลูกหนี้ จึงอยู่ในอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ซึ่งเป็น ผู้กำกับดูแลผู้บริหารชั่วคราว ที่จะกระทำได้โดยชอบตามมาตรา 90/20 วรรค 2 ประกอบด้วย มาตรา 90/21 วรรค 2 เพราะ การขายทรัพย์สินของลูกหนี้ระหว่างการฟื้นฟูกิจการนั้น จะกระทำมิได้เว้นแต่ เป็นการกระทำที่จำเป็น เพื่อให้การดำเนินการค้าตามปกติของลูกหนี้ สามารถดำเนินต่อไปได้ ตามมาตรา 90/12 อนุ 9 ศาลล้มละลายกลาง ต้องมีคำสั่งยกคำร้องของนายฝน ผู้บริหารแผนผู้บริหารชั่วคราว ของลูกหนี้